ซ่าใส่กระตุกบ่ลูก
ใส่กระโตกเหรอ อ่ะแบบนี้เลยเหรอ
แม่น
จัดไปครับนี่ เพราะเก้งน้อยจะถ่ายคลิปกินอยู่นะทุกคน อันนี้เก้งน้อยแบบ ถ่ายวิธีทำมาให้ดูเฉยๆฮอต คุณนะ หอมมาก หอมจริงๆ
ข้าวคั่วแม่คั่วรสนี่อ่อนโพด
อยากให้ทุกคนได้กินมึงเนี่ยไอควันขึ้นหวดๆ อู้หอมอยู่นี่แม่
หอมหยังหอมข้าวคั่ว
หอมหอมข้าวคั่วผักพงผักเพวเฮาน่ะ
ใส่หลายอย่างเด้อลูกใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด
มันหอมมากจริงๆนะทุกคนผมอยากให้ทุกคนได้กลิ่นนะตอนเนี้ย ถ้าโทรศัพท์ได้กลิ่นได้เนี่ยก็คือแบบดีเลยอะ ผัดผงวิเศษหรือเปล่าเนี่ย
เฮาใส่ในต้มแล้วเด้ลูกแนวใดก็
อ๋อ
ถ้าจังทาเบิ่ง ถ้าบ่นัวเฮาก็ใส่
อันนี้คือต้มซั่วนะครับ
ถ้าบ่นัวเฮาก็ใส่อีก
ซั่วนี่สิเป็นแนวนี้นะครับผมมีพริกผงข้าวคั่ว บางคนก็ใส่ปลาแดกบางคนก็ใส่น้ำปลาบางคนก็ใส่เกลือแล้วแต่ความชอบนะครับแล้วก็ตามด้วยผงนัว
แล้วของอีแม่แม่ใส่ตั้งแต่ตอนต้มน้องแล้วเด้ลูก
แล้วก็มีผักแค่นี้ก็ถือว่าเป็นต้มซั่วได้แล้วก็คือแบบจบนะครับผม